พันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายคอนกล้า กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนลูกทุ่งหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าเดือน พาเลาะค่ะ กะสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของแอ้มชลธิชานำเนาะค่ะกะผ่านไปแล้วสำหรับวันเกิดของน้องแอ้มเนาะค่ะเฮาก็ได้ร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องแอ้มในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มชลธิชาค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนเนาะค่ะก็น้องแอ้มก็ได้มีงานอยู่ที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ งานก็เริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.จนฮอด ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ค่ะ น้องแอ้มของเฮาก็ได้โพสต์วันนี้มาเจอน้องแอ้มได้ที่วัดไร่ขิงนครปฐมมาเจอกันนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ แถวนครปฐมแถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่สมุทรสาครเนาะค่ะ แถวละแวกผู้อยู่ใกล้ละแวกนั่นกะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกับน้องแอ้มของเฮาค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่อยู่ใกล้แถวละแวกกะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มค่ะ และในวันที่ หก เมษายนก็ได้ฤกษ์งามยามดีสำหรับน้องแอ้มชลธิชาก็มีเพลงเป็นของตัวเองเพลงใหม่ล่าสุดเนาะค่ะ กับบทเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอก ซึ่งเป็นเพลงแรกของน้องแอ้มชลธิชา อย่าลืมเข้าไปชม teaser ได้ที่แกรมมี่โกลด์ค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มชลธิชาในวันที่ หก เมษายน ที่สิปล่อยเพลงใหม่ห่อข้าวสาวบ้านนอกเนาะค่ะ กะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ